ป้าขอได้ยอดอ้อยนะอยากได้อยากยอดหนึ่งดอกไปนิอเฮือนหักได้บ้านจ้อยหักบ้านใดก็เพิ่นผ้าตัดเอาเพิ่นเอาให้ยอยู่แล้วเลือกเอาเอายอดหนึ่งพอเละอันนี้ฮักเอาคันวาวักอาร้อน èo, bỏng bỏng, ăn có đậy, ăn tới nhọn mà có đậy. Lăng về nó. Bò tô, nè bê tô đấy này. Bò non choi, pa đi, thang phò. Đôi, sôi bay đi. Thì cả năm. đi, năm choi nó. Thì nhò huyên. đi โม่พี่น้องเนาะสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ็ดจีเพิ่งสุขคนพี่น้องเลยตอนเช้านี่กำลังจะเตรียมเนาะจะหาเอาเครื่องเขาไม่เห็นอลยยังพี่น้องเตรียมที่ย่อเฮือนน้องจ้อยเนาะตอนเช้านี่น้องจ้อยทานได้ช่วยขนาดทายังไม่ทานได้ช่วยขนาดพี่น้องเลยตื่นแต่เช้าเลยวันนี้มันจะขาดดับหนาวแห้งเนาะไปยังไงก็โอเคพี่น้องเลย ได้รวรอนุญาตขับรถต่อบายเนาะออกไปหน้าน้องจ้อยอีกแหละพี่น้องเลย มาฮอแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาลุนมาเบิ้งนํากันเฮาสิเกียมเครื่องเนาะมีอย่างแน่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยหน้ายังทันงใจช่วยโต๊ะเห็นน้องเอ้น้องจ้อยยางไปก่อนแล้วจมหนาวสุดทางเห็นอหมอกตกเนอะข้าน้องจ้อยเพิ่งก็เกี่ยวกันแล้วพี่น้องเอ้เดี๋ยวเขับไปเบิ้งฝันเฮาชิเกี่ยวมีอยัางแน่ เป็นเพื่อนหาย่อเพื่อนในมือนี้พี่น้องเอยออกมาแต่เช้าแต่เชียวเลยนี่กระเอเนาะอ้าวพี่น้องเยน้องจอยเพ่นว่ามีคีเมนอยู่นะเนาะคีเมนอโตสายนปลูกไว้แจอะไรานีบ่สายเมอนเพ่นเอาเบิดเอาจักพี่น้องเย ขิมินอยู่เพื่อนคือโบมี่นี่แหละมหาขิมินต้องจับเอามี่ขิมินอยู่หน้าอยู่ขอปลูกต้องขอมันปลูกไว้เนาะใส่เดี๋ยวเราเอาบดเอาไปจักนี่นี่นี่เก็บเอาล่ะฮะไม่เฉลี่ยไม่เฉลี่ยเอ๊แม่หล่ะอันนั่นใครคนคุดเอาแล้วเนาะโดยเมื่อวานยังเห็นหลายอยู่ไอืย นะยังแต่หัวน้อยๆมาแหละพี่น้องเป็นยีรอกเนาะว่าจะเออเห็นน้ำหอมน้ำหอม,มเขียว Hãy... chắc cốc còn một lại được. cốc bỏ. chú quân, comment. có đây này này, ơ, คนเอาลหดเอาไ้ก็คนเอานั่นก็มาปลูกลายอยู่เนาะหาตัวอยางไบมาสักมกนมันจะเก็บจะกเสือเนี่ยัจืหาเอาเบิรนี่นตัวนี้โมเมนต์บอกโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะคีว่า <apply> ก <glasses> ็ข <t> <achi> <t UC S> ้นเลย Nhọt cùi cuội lắm Có bọn bọn. nhọt mi nhọt cuội nạ Cái gì liệu áo lót Toàn Nó được nhọt cuội to các bạn Đi chơi này nội Tắt ừ, nhọt

นอนอยู่พี่บ่เลยฮะขาก็นอนอยู่พี่พี่ต้องแล้วเราบอกเกี่ยวกับเขาไงเลยตอนเรานข่างนั้นมัดข้างนั้นตึงมาวันกุกล้วยยองเฮือนต้องจ้อยกับขมิ้นอยู่เฮือนม่วีขมิ้นได้แล้วบอกต้องจ้อยชีวินต้องจ้อยเอาต้องเรื่อกอยู่เนาะ กบกิจกรรกบกรรมปลูกเวลาเ่องปลูกเนาะเราอ่กม่วกล้วยเนาสรุปคือตอนนี้เนาะไปโอเคได้แล้วพอมันคือยังแค่ใบอันยังใบดกคูนได้ใบคูนใบคูนใบนอ ใบคูนอะไใดก็ได้พีอ่อใบคูนมาอยอนแหละนีออ่อยู่ได้ขึอนอันปลสามอันเดงใย่ไยอได้ครัใยอจนใส่อยู่ถามตดื่มนะครับพี่น้องเลยเลกาอ้อยเนาะย้อนอ้อยรย่องย้อนอ้อยนินยนยนนยนแต่ยงไปหาคอแหละฮาวี่วนอ้อย <laughs> อไปหาคอเนาะจอะ้อย เดี๋ยวสิเลาะขอตามบ้านบบน,น,นี่แหละพี่น้องเลยหันเป็นสิมีเนาะน้องจอยเห็นอยูอะขึอนภายในมีเคยเห็นอยู่บอกเคยเห็นท <มา S 2> ี่นี่เคยเห็นปลาเห็นกบดียวโดยโดยผักผักกระเมคเนาะ,ะกินกับลาบปลาแซ่บเลยนี่ผักเกิดจากตามธรรมชาติพี่น้องเลยกินได้ผักตัวเมื่อกี้นี่มาเดี๋ยวข,ขับรถก่อนพี่น้องกับบ้านนี่ เอ่าตนั <h> ่นแหละโอ้ยฮักฮักฮักจับเงาเอมันหลายๆล่เนี่ยใบง้อพี่น้องโอเคเจอมาทางก็เลยจอดเอาไปไปพอแล้วสำนัะเห็นใบมันงามมันนะจักเปืนยีใส่บัใส่ได้ละลองเบิ่ง เรเรื las las ouais. nada, pues, ่องสุดท้ายต่อพี่น้องเนาะน้องจอยบ่ากล้าพี่น้องเลยพอดีขี่รถผ่านมาเห็นคนเอ่าไม่จอยมาหากเขเลยแหละเดี๋ยวมาขอนเพี่น้องยังยอดอ้อยป้าขอแล้วจะย้อนอ้อยนะอยากได้อยากยอดหนึ่งดอกไปย่อฮื่นหักได้พี่น้องจอย หเอาได้ก็เพ so huh? yeah. yeah. mm ิ่นเอนพาตัดเอาเพิ่นเอาให้อยู่หรอเลือกเอาเอายหนอหนึ่งพอแหละอันนี้ฮะขานี่ยฮักเอาลอดเออปอกปอกเอาก็ได้เอาแต่ยอดมันก็ได้เตินก้าวไห้พี่น้องไงขอตำบ้านตำเมืองนี่แหละเนาะเอาไว้ กันจักของเพินหนมาอรอดไปคร <c oughs> บแล้ววะครบแล้วโอเคขอบใจเด้อบอกเฮือนน้องจ้อยเฮือนน้องจ้อยอือจ้อยเด้นอจ้อยเด้อพอทีละเสียงน่่ะทีี Ờ, <laughs> ừ, như này nát này lại. Cặp chay đó, cặp chay đó. Mấy con? sài mưa to không ạ? Đây, thì nó người hót hơn bả thì nó. Ô to. Ai khảo thui thui cho nó người. Có sồi <laughs> <laughs> đâu bò. Nó chơi nào? <cười> <cười> nào ơi <mà> chơi. Nào. <laughs> thì người, phá bức hổ Năm mọc à, mọc tốt, thì người. Ba sao hốt? Đó. Nó mọc nó. À, mọc tốc vì khi นี่แหละเครื e hm, ่องที่เฮาวเกียมเนาะมีโปกกล้วยยอดอ้อยเอันอึงแล้วก็ยอดกล้วยเนาะ,ะแล้วก็ใบคูน่ามีอันนึงเตรียมเป็นน้ำหอมน้อง,องจยองจยชิวิสวยเขา่ขาเข่าไปสวยหันมาทางนี้พี่น้องไงโอ้ต้อน้องหน่อยสบายดีป้าลุงดูเดินสบายดีมาย่งนนามือเจ้านะย่งกินข้าวต้มใส่เช้าแท้อ ไนยองฮือนน้ำไอ้เด้วนี assez, ่ยองแพ้ว่ายองแพ้หนาวว่านี่ก็ใช้หมวกนะนี่อากาศแนหนาวพี่น้องน้ำหมอกตกเนาะอือได้แม่เป็นยง่หมบึงรูขลกบ่ฮะได้บ่ใบยอน้องหลาก็เอาเลยบหนันทนขึ้นยองไงยองยงนะบ่มีเลยมีต่แบบนี้เลยเอาแบบนี้แลว มันกล้วยามนี้มันหายากได้เป็นยอดนะมันก็แบบโบมีมีขนยาวขนน้าแบบแก่ไหมตัวแก่ใบมันแก่มันเป็นใบอ่ะล่ะโบมีตัวเป็นจูมอะขนนี้เป็นแบบนี้และขันาดวันนี้ยังได้หละได้พฉันได้อยู่ตี้เนาะพอเป็นฮี่หมัดก็ผายพุกแขนนี่น้อง มันจอยเขาไปช่วยทั้งแม่แตงเครื่องนนเนาะมีขมิ้นใบกล้วยยอดกล้วยยอดอ้อยยอดไหนไปขอน้ำอันป้าได้ป้าน้ำอันน้ำป้าแม่สมนี้<ม>เห็น<ม>ขี้น้ำท่าแล้วเวขอน้ำเพิ่นแซ่บมาหน่อยเซ็มน้องหน่อย<ม>เห็นเพิ่นมาขุดเอาแห้งายขามิ้น<ม>อ๋อมีคนขุดเอาก่อนเลยหนึ่ง Mình cho cái con nó sao Phần con nó ngầu nhầy rồi Nhưng lời tới ngầu này nói Em cái lời ăn nói <laughs> Nhưng thấy lục mình Và hiện nằm hòm Chắc tích mình có hoa lắm không nó mày ừ. nó Hốt sầu ok phi ơi, sau lọc cái này lại chịu khỏe, tối la về con, phi nông nó, thoải phi ơi, lăng về chỉ clip nó, bò oh, tu, này bò tu bự đấy này, bò nhảy, pa nòng đi thang pho, được, thoải đi, phi nông ơi, phần cả ma nam, ma đi, ma ừ. đi nằm nòng chơi nó, chơi nhau với anh, phi nông ơi, đẹp, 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 ท่างผ่าน้องจ้อยเนาะพี่น้องเลยขอความดีใจของเพิ่นน้องพอเนาะพี่น้องเลยเมาเป็ดมาฝาดมึงจ้อยเลยเจ้าจะขืนเพื่นพี่น้องเลยผ่าน้องจ้อยทางพ่อเล่นไปเอาเพิ่นยี่วันเดือ๋เพิ่นบ่ไหนเออไปเอาเพิ่นยี่วันเดือ๋เพิ่นอย่ามาบ่งเพิ่นน้ำอย่ามาบึงเพิ่นน้ำนี่เลวเนาะคนอะบอกอย่างกับแม่เลยเอาเอาโอเคโอเคสิ เดี๋ยวขอตัวก่อนบ้านนี้นี่ก็น้องหลาจิขอ,ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าคำว่าคำจางคำนั้นพิจารณาพี่น้องเลยอาไปหาขอตามบ้านพี่น,นอ้องเลยเนาะอายังดีเมันหาทางบ้านยังขอยังนำกันได้อยู่เมันหายย่พี่น้องเลยไปสำหรับที่นี่ก็น้องหลาจิขอ,ขอ,ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยไปพื่อพกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะเอาสบายดีสบายดีพี่น,อนอ้องเนาะน้องจอยหาสวยหน้าสวยตาเลยพี่น,อน,นอ้อง